Ah, Tony, need... let's go! Oh, coming, in, come Jing, waiting, waiting? What? With me and you, waiting. Sorry, <laughs> okay. guys. Okay, boy, boy, and girl, girl let's go. <laughs> Why? I mean... My first time, Wait. Jing, we Jing. Oh my god, everyone, we take Jing Wing. Yes everyone coming cut coming cut coming cut no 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 จร coming cut จร coming cut จริง coming cut ฮะได้ยินไหมเล่นเสียงรีบไหมคะพี่ๆขารีบใมไม่ค่อยจะดีเลยจริง cut จริงจิง cut c o i cut cut coming cut cut c o m i n cut cut c o i n g cut t coming cut c o m i n g cut จริง cut c o m i n cut c o m i n g cut จ i n g cut c o m i n g cut cut c o m t What are you talking about? ได้ยิบใช่ไหมคะโอเคค่ะขอบคุณนะคะหวัดดีพี่พี่ทุกคนเลยค่ะหวัดดีพี่อ่าด้อมเดซี่ด้วยนะคะหวัดดีทุกคนเลยค่ะจอบูแซบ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 ทุกคนค่ะช่วยกันถับๆหน้าจอไปก่อนนะคะตอนนี้แถบๆค่ะคนดู500กว่าคนออ my god น้องเดซี่มาเยอะมากน um ี่ค่ะช่วยกันทำ่บหน้าจอนะคะแถบหน้าจอคนละหนึ่งแถบนได้สามคะแนนค่ะโอ้กุหลาบหนึ่งร้อยห้าสบดอกไม่ยากเกินความสามารถค่ะไปค่ะหนุมีเซาการ์แลวหนุจะกดมต่ามว่าเปอย่างไไม่รู้ว่าเขา กามิลเชอร์รุสเชอร์รุสเชอร์รุ g กามิลเชอร์ร o ส my gosh ว้าม้ everyone, <Yeah. S 2> everyone. everyone. let's go to the Gamil broadcast and t h e l o h the twist let's go let's go let's go everyone y a s n r o s t o c h i n g s <oughs> n r o s touching everyone Sanros touching everyone เก่งมากค่ะสวัสดีพี่วานค่ะเก่งมากทุกคนเก่งมาก ทุกคนค่ะแต้มคุณสองค่ะทุกคนเก่งมากคุณสองแต้มคุณสองค่ะไปค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยค่ะคครรัับบขอบคุณค่ะแต้มคุณสองนะคะพี่ๆค่ะไปค่ะ ขอบคุณพี่พมรินนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่พี่คนะทุกนคทีมากะขอบคุณทุกคนเลยนะคะไปค่ะคุณดูพันสองชาร์เตอร์พุสเซอร์ทั้วทั้วพุสเซอร์ใจแสนเจ็ดแล้วรีบพึ่งนหลายเพลงอ่ะ

หนึ่งเอ็มไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้แค่นี้หนูก็อึ้งแล้วไม่เคยแบบเปิดไลฟ์แล้วมาเจอขนาดนี้มาก,ก่อน oh <my> ขอบคุณค่ะเดี๋ยวนะคนดูเยอะมากเลยหนูมองไม่ออกเลยว่าใครส่งอะไรมาตอนนี้ขอบคุณนะอค้าห

我的黄哥哥โอ้โอ้แม่วิาวต้องกแป้งจกแซหนสพี่เพชรเอาจริงป้หนึ่งหนึ่งเอ็มได้เหรอคนดูสามสองอันนี้หนูไม่สนของขวัแล้วตอนเนี้ยไม่สนยอนรอกับคนดูเยอะมาก I think ก็ไอติ้งก็เพคอจนต้น e ดิติงทุกคนมันว้วมากจริงๆคนเก้าแสนตัหนึ่งเอ็มแล้วว่ะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่แจนค่ะโอ้ยเย้ยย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 ยทุยคนเลยนะคะ ขอบคุณพี่แจนนะคะขอบคุณพี่เออ่พี่ชนนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่พรมรมินพี่แบงค์นะคะพี่นิกพี่หมีชลานะคะพี่เออ่พี่พรนะคะพี่เอเกอร์นะคะพี่พีชานะคะพี่ผูกขอบคุณน้อมดอกเดซี่มากมากเลยค่ะหนึ่งเอ็มโลกยินค่ะยินค่ะทุกคนเฮ้ยจิง what what are you doing why yeah you a r e problem you see you point you point just only ไม่เคยได้ย้อนนี้ขนาดนี้มาก่อนอันนี้พูดจริงๆไ so ลฟ์ขึ้นไลฟ์มา13นาทีได้หนึ่งล้านไลฟ์แล้วตอนนี้โอเจ้าละกโอเจ้าละกโอเจ้าคาวิลยูแอนด์มีทิมยูแอนด์มีทิมย s o r พี่มาร์กงานไหนพี่มิร์กงานไหนมีงานไหนหนูต้องขอบคุณมากๆพี่ๆมากกว่าที่มากดไลค์ให้หนูแล้วก็พี่แกมินแบบพี่กาบีพี่จินเขามาชวนหนูพีเคขอบคุณพี่ทุกคนเลยนะคะ เป็นวันที่ดีเช่นกันนะคะขอห้พี่ๆทุกคนเอ่อจะเป็นวันที่ดีนะคะเจอแต่สิ่งดีๆนะคะขอบคุณมากเลยค่ะเป็นการเร,เริ่มต้นหลายที่แบบดีมากๆเลยอ่ะ เ oh, uh, ึ้งมน้าวอกงอันนี้แค่พล oui> yeah, ังแทบก็ไปสากว่าแล้วขอกคุณพี <h <h ่ๆทุกคนเลยนะคะพี่ใจดีกันมากเลยอะยเกี่วานพ่์ Everybody t r p s h a r e the life share my l i e r e s a r e y พี่ค่ะถ้าสองเอามนนี่คือ แค่1เอ็ุนี้ยคือทำลาสถิติตั้งแต่ที่หนูไลฟ์มาหนูไม่เคยได้ยอดไลฟ์ขนาดนี้มาก่อนถ้า2อมันจะมันมันจะทำาามสถิติมากเกินพอดีพี่เพคาคนจะทำายสถิติมากเกินไปหรือเปล่าครัพี่เพค้เอ็มพอดีพี่เพี่ทุกคนนะขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่เพชรขาคือหนูจะบอกว่าเดี๋ยวตอนหนูซื้อกล้องใหญ่มาแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่ตอนที่หนูใช้กล้องใหญ่นะคะพี่เพชรขาขอบคุณพี่เพชรมากๆเลยนะคะที่คอยซัพพอร์ตหนูตอนนี้หนูได้ซื้อกล้องใหม่แล้วก็ซื้อเสาการ์ดใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะซินดี้ขอบคุณค่อตั้มไปไม่ถึงนะคะต่อบไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะหน้าต่อบิ It's okay bye, bye bye everyone let's go we can Come on! bye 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 bye, bye. Oh, good guys get 2m racing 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 how come we here oh my gosh oh, so good ma oh my gosh jyes thank you so much wow loco thank you thank you for day everyone let's go หนูแค่จะมาไล่เล่นๆไม่ไม่คิดว่าจะได้มาเจอโตมาเจอกมาเจอแก๊งหนอกเอซี่ที่แบบว่าโหดขนาดนี้ Happy night เจฉันกันนะคะสามไปเลย Nice Thank you bye, bye, so much Bye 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 ขอให้น้ำต้นยังมีความสุขเช่นกันนะคะพี่ๆค่ะให้มาเท่าไรของให้กับพืนกับโค้ดของพี่ๆทุกคนเลยนะครับขอบคุณมกๆคุณนัเข้าใจค่ะเข้าใจ 烤羊，烤羊，烤。<laughs> 啊！啊！ I'm saying hongnam right now everyone, right? อบคุณนะคะขอบคุณสำหรับของขวัญแล้วก็โอ้ยโดนสามเอ็เลยคะนี้ถามตรงๆมันแรงไปไหมขอบคุณนะคะคุณค่ะทีเชื่ตอตะขวงก็เกิดเชี่สมเอ็ไหมโดนทีชื่ตอตะขวงก็

คอเตนเกอีเมนตนจ๊กัน้นะค่ะคมพี่มิดนะพี่เปิเป้ลพ <MK 1> ี <morte. S 1> ่โอเอทนะคะพี่ปอดพี่ทีเล็กนะคะขอบคุณพี่เพมากๆเลยค่ะงมากๆให้คำมิง t h last one okay please last one last one l a s one ม